จะรู้ได้ไงว่ามันดีหรือบ่ดีนะครับเมื่อเราลดต้นทุนเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราใส่ตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วเนี่ย ผลผลิตมันสิทอเขาบ่เดี๋ยวทุกเจ้าก็สงสัยอีก เคยได้10ถังมันจะได้10ถังบ่ เราก็ต้องมีแปลงเปรียบเทียบไง มันต้องมีแปลงเปรียบเทียบว่าของข้างๆกันกับเจ้าเนี่ยที่เจ้า12ไร่เนี่ย อีกส่วนหนึ่งเปรียบเทียบกันเบิ่ง นะครับเปรียบเทียบเบิ่งว่าเก็บเกี่ยวเท่ากันผลผลิตเนี่ย มันได้เท่ากันบ่ถ้ามันได้เท่ากันก็ถือว่าเขาลดต้นทุนแม่นบ่ ถ้ามันได้เพิ่มสูงขึ้น พอเราใส่ตามสูตรใส่ตามวิธีการที่ถูกต้องนี่ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จและก็ให้ทำต่อไปแล้วก็ขยายผลไปที่อื่นและผมจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ที่คุณ ธีรศักดิ์แกเลือกที่นี่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มปุ๋ยอยู่แล้วนะครับเป็นกลุ่มปุ๋ยนั่นแล้วก็ บางทีในเรื่องของนี่เราก็ยังน่าจะเป็น พื้นที่ตั้งต้นในเรื่องของการ เป็นวิทยากรเรื่องปุ๋ยสั่งตัดด้วย แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของถ้าที่อื่นก็ทำไม่ได้เขาก็รับอาจจะรับไปช่วยในเรื่องการวิเคราะห์ดิน ในเรื่องของการจำหน่ายปุ๋ยวิธีการผสมตามสูตรที่ลูกค้าอยากได้ ส่วนหนึ่งกับส่วนหนึ่งในเรื่องของราคาปุ๋ยตัวหนึ่งเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้ในเรื่องของกลุ่มต่อไปนะครับมันจะอยู่ได้ และไม่ต้องไปพึ่งพาทางอบต.อบต.ก็มีแต่ไปซอยทั้งบ้านอื่นแน่ นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะโยงกันไปแบบเนี้ย เรื่องนั้นเรื่องนี้ผมเลยอยากจริงๆแล้วก็อาจจะต้องเข้ามาเรื่อยๆ ที่ว่าทีมกันกันที่อยู่นั่นแต่ละที่ผมบอกพวกท่านต้องนำร่อง ถ้าสัญญาสายันกันแล้วนี่ก็คือจะมาบอกเปียกที่หลังว่าได้เด้ ด่ากันอีหลีเด้ นะครับพอมันเสียมันเสียเลยนะ มันเสียมันเสียเลยคือขืนชกแล้วนี่ว่าชกก็ได้เพราะให้พื้นชกมันก็เสียเดิมพันตายด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนี่อย่านั่งฟังเฉยๆนะครับเพราะเข้าใจได้ให้ถาม ทั้งวิทยากรและวิทยากรท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็เคยไปทำที่ซำสูงมาแล้วด้วย ไปเก็บอะไรมาแล้วนะครับก็ถือว่ามาทำที่เจ้าหน้าที่ที่ระยะนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องที่จะ คุย กับทีม 25 คนนะครับก็ถือว่าเป็นนำร่องแล้วกันนะครับเรื่องปุ๋ยสั่งตัดนะครับ และผมก็คาดหวังว่า กลุ่มเฮ้า มันจะมีบทสรุปที่ดีแล้วก็มีงานเหมือนกึ่งวิจัยแล้วก็สามารถสรุปเป็นเล่ม สามารถที่จะนำเสนอไป เป็นวิชาการได้นะครับ บ่แพ้อำเภออื่น นะครับบ่แพ้อำเภออื่น นะครับเพราะว่าสังเกตเบื้องแล้วเนี่ย มาที่นี่ส่วนใหญ่บ้านโนนธาตุก็ บ้านนี้ก็ มักจะได้อะไร เยอะแยะมากกว่าเพื่อนครับ มันอาจจะเป็นลูกเมียน้อยก็ได้มั้งเนี่ย โอเคเนาะผมพบปะไว้แค่นี้ก่อนท่านจะอยู่นี่ละแล้วก็เดี๋ยวทีมวิทยากรเขาจะมาเราจะเสียเวลาเพิ่นนะครับ วันนี้เขาจะบอกพาเราทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อไม่กับมืออื่นอาจจะลงพื้นที่ไปเบิ้งเรื่องดินเรื่องอย่างกันนะครับ ก็ขอพบปะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักเกษตรอำเภอนะครับหัวหน้าเจริญจตุรบูลนะครับที่ได้มา พูดคุยอะไรที่ ประสบการณ์อะไรที่เคยผ่านมาให้พวกเราฟังนะครับ ตกลงว่าสู้วะนี่25คนนี่สู้วะ เนาะเอาผู้ใดมาสู้ยกมือ เขาสูบลงหวยแล้วบ่ไหวน้ำก็ตายซะแล้วบัดนี้นะครับ
อืม
โครงการนี้นะครับ โครงการปุ๋ยสั่งตัด มันก็มีขั้นตอนอย่างหลายๆอย่าง นะครับเริ่มตั้งแต่เขาสิต้องรู้ว่าดินหน้าเขาเป็นดิน ชุดใด นะครับ ชุดดินผู้จักชุดดินนะครับก็จะมีแผนที่นะครับแผ่นละ500 บาทเป็นนี่เนี่ย นะครับมีแผนที่ชุดดินแต่ว่าเบิ่งแล้วบ่ฮู้ฮอดหน้าเจ้าของอยู่หม้องใดบ่ ที่ก็บ่ถืออันนี้ง่ายๆเลยเนี่ยมันจะมีการที่
ไป สี่ไปใส่
เรื่องแผนที่แปลงหน้าอีกอยู่นะครับอันนี้เอาง่ายๆไม่เบิ่งก่อน พยายามเบิ่งให้ได้ว่าหน้าเจ้าของอยู่หม้องใด เป็นดินชุดใดสีใดชุดใดสีใดชุดใดนะครับพอฮู้ชุดดินแล้วนะครับมันค่อยจะไปสู่การ เก็บตัวอย่างดินเก็บตัวอย่างดินนี่ ได้ยินข่าวว่าเก็บมาเบิดแล้วทั้ง25คน คือสิไปกองบนนาดินนี่จะได้บุนี่ มาใส่ถุงหิวมานะครับ สิมีวิทยากรมาบอกวิธีการในการเก็บตัวอย่างดินให้ฟังนะครับถ้าเขาเก็บตัวอย่างดินก็คือ เนี่ย ค่า ปุ๋ยที่อยู่ในดินเขาก็มันก็สิ error มันก็สิใส่บ่ได้ นะครับ กับหน้าตรงใดที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายไปแล้วเนี่ย บ่เอา นะครับ บ่ให้เก็บ นะครับดินเปียกก็บ่ให้เก็บ นะครับ เราก็ เอา ให้ใกล้ต้นไม้ก็บ่ได้เด้อบัดนี้ นะครับที่มีต้นไม้หลายก็บ่ให้เอานะครับ เพื่อฝากมาทางผู้นำแล้วนะครับว่า แปลงที่จะร่วมโครงการเนี่ย นะครับเขาจะต้องออกไปวัด GPS ออกไปจับ GPS ทุกแปลงทุกคนนะครับ ขอให้เอาเป็นวิ่งเดียวนะครับเป็นวิ่งเดียว วิ่งหนึ่งประมาณ2 ไร่นะครับต่ำกว่า2 ไร่ยังไงก็บ่เป็นหยังสูงกว่า2 ไร่ยังไงก็บ่เป็นหยัง นะครับแปลงที่จะร่วมโครงการนี่เนี่ย แต่ที่นี่ผมมาหนักใจอยู่อย่างหนึ่งว่า โครงการเขากำหนดว่า พันเขาให้แค่15กิโลเท่าไหร่ ต้องว่านให้ได้ ว่าผมหูว่าบ้านเฮานี่อย่างหน่อยกระสอบหนึงก็ยังอีกยังบ่ใจยังบ่ดีอยู่ นะครับ แต่ว่าเฮ็ดจังได๋15กิโลนี่ที่บ้าน พื้นที่ร่วมโครงการก็เพิ่นสิให้30กิโลมันเป็น2ไร่เนาะ นะครับ ต้องเฮ็ดให้ได้เฉพาะ2ไร่นี่ก่อนเพราะว่ามันสิได้ มันจะเป็นแปลงเปรียบเทียบนะครับแปลงปุ๋ยสั่งตัดกับแปลงเปรียบเทียบกันนะครับว่าที่เขาเฮ็ดปุ๋ยสั่งตัดลงไปมันลด ต้นทุนการผลิตได้อีหลีว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้นอีหลีบ่นะครับ คือถ้าสมมติว่าปีนี้ ปานไร่ละ15กิโลนี่ นะ ได้ผลปีหน้าก็บ่ต้องไปเปลืองพันเขาอีกเอาว่า15กิโลต่อไร่นั่นล่ะ นะ บอกเรื่องพันเขาก็พากันหนักใจแล้ว นะครับ เอาเฉพาะแปลง ปุ๋ยสั่งตัดอีกสักวันเอาให้ได้นะครับ เพิ่นค่อยว่าให้เพิ่นบ่ให้แต่ละคนที่ร่วมโครงการหลายรายย่านใจออก นะครับเอา2ไร่ก่อนในปีแรกนะครับปีต่อไปเอาที่บ้านไหนก็ค่อยว่ากัน นะครับ